สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมค่ะ เจอกันทางช่อง ราวรรณ์ k อีกคือเก่าเนาะค่ะ คลิปนี้แอดก็มีแนวทางหวยฮานอยหวยลาวสตาร์ของอาจารย์กรกาฬสินธุ์มาฝากพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าค่ะ ในงวดประจำวันที่ สิบสอง ตุลาสองห้าหกสาม ค่ะพี่น้อง หวยอาจารย์กรกาฬสินธุ์นี่กับบางมือกับเขาบางมือกับลุดเนาะค่ะพี่น้อง แต่กะหลายตะเขาพี่น้อง มาเบิ่งตัวเลขกันเลยค่ะ ฮานอยของอาจารย์ค่ะ สิบสอง ตุลาหกสาม สามนอย พิเศษ ปกติ วี ไอ พี วิ่งลูดสี่ ตัวเจาะก็มี สี่ศูนย์ สี่สอง สี่ห้า สี่หนึ่ง สี่สาม สี่หก ค่ะ อันนี้คือชุดสองตัวเนาะค่ะ ตัวเจาะชุดสามตัวก็มี เจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดสี่สาม เจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดสี่ห้า อาจารย์กรกาฬสินธุ์ค่ะ อันนี้คือสามน้อยของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะพี่น้อง อาจารย์เพิ่นจะให้มารอบเดียวคือสามน้อยเลยค่ะพี่น้อง มาเบิ่งลาวสตาร์ของอาจารย์กันต่อเลยค่ะ สิบสอง ตุลาหกสาม ลาวสตาร์ วี ไอ พี วิ่งลูดห้า ตัวเลขก็มี ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม แล้วก็มีชุดสามตัวค่ะ ชุดสามตัวก็มี เก้าแปดห้า เก้าห้าสอง แปดห้าศูนย์ ค่ะ นี่ก็คือตัวเลขทั้งหมดของอาจารย์กรกาฬสินธุ์ค่ะ ฮานอยลาวสตาร์ค่ะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องมักชอบชุดใดก็แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะ เพราะว่าแอดก็ได้ลงหายหลายอาจารย์อยู่ค่ะแต่ละมือ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลอาจารย์กรกาฬสินธุ์ค่ะ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมค่ะ เสียงอาจจะรบกวนเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าทางเราเอ็ดฝนตกค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ